ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
อ่ะยังไง Shake it up yo Shake it up boom กรู ว่าไป
ใคร อ้ายจะร้องกรีดเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์ทำไมพูดจาเหมือนพวกแม่ค้าภรรยา
อีดอกทองตัดสายไปเลยอีดอกทอง กูเนี่ยด่ามึงอีดอกทองออกทีวีเลยแล้วมีอะไรไหม มึงไม่ต้องโทรเข้ามาเลยอีดอกทองหน้าล้านอะโทรเข้ามาทำไมเงินก็ไม่บริจาคของก็ไม่ซื้อไม่ต้องโทรเข้ามาไปดูช่องอื่นอีดอกทอง